สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือว่าสจล.ค่ะเปิดตลาดนวัตกรรมสร้างอาชีพขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะกับงานที่มีชื่อว่า KMITL InnoGet 2022 เป็นการรวบรวมนวัตกรรมที่สามารถจะสร้างสรรค์เป็นอาชีพใหม่ๆให้เกิดขึ้นและเพื่อเป็นการต่อยอดธุรกิจหรือจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและการบริการด้วยงบประมาณการลงทุนขั้นต่ำที่ 5,000 บาทเท่านั้นค่ะเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับประชาชนรวมไปถึงผู้ประกอบการธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 โดยภายในงานนะคะก็มีไฮไลท์นวัตกรรมจำนวนมากค่ะอาทิเครื่องล้างรากผักอัตโนมัตินะคะหรือว่า Smart Root Washer นั่นเองค่ะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าสนใจเช่นแผ่นตรวจวัดสารเคมีชนิดใช้ซ้ำได้มากกว่า 30 ครั้งนะคะ โดยทางด้านรองศาสตราจารย์ดร.อนุวัฒน์ จางวนิชเลิศค่ะรักษาการอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังท่านเปิดเผยนะคะว่าปัจจุบันในโลกของธุรกิจมีอัตราการแข่งขันที่สูงมากขึ้นผู้ประกอบการจึงจำเป็นที่จะต้องมีการปรับกลยุทธ์หรือกระบวนการดำเนินธุรกิจเพื่อสร้างความแตกต่างและก็เพื่อการลดต้นทุนในการทำธุรกิจและสร้างประสบการณ์ใหม่ให้แก่ผู้บริโภคโดยทางสจล.ถือว่าเป็นสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำในฐานะผู้นำนวัตกรรมระดับโลกก็เลยมีการจัดงาน KMITL InnoGet 2022 ซึ่งเป็นตลาดนวัตกรรมสร้างอาชีพและต่อยอดธุรกิจให้เกิดขึ้นเพื่อนำเสนอให้เห็นถึงโอกาสของการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีไปต่อยอดธุรกิจและยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและบริการที่สร้างความแตกต่างเหนือคู่แข่งหรือกระทั่งสามารถที่จะนำมาสร้างเป็นอาชีพใหม่เพื่อเป็นรายได้เสริมในอนาคตด้วยงบประมาณการลงทุนขั้นต่ำที่ 5,000 บาทนอกจากนี้นะคะท่านรองศาสตราจารย์ดร.อนุวัฒน์ท่านกล่าวทิ้งท้ายไว้ด้วยนะคะว่าทางสจล.เนี่ยมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการในทุกๆระดับในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมรวมถึงเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ในการดำเนินธุรกิจทั้งด้านการพัฒนาสินค้าและบริการที่สามารถจะสร้างความแปลกใหม่ให้กับตัวสินค้าและยังเป็นการสร้างจุดขายให้กับผู้บริโภคอีกทั้งยังสามารถนำมาต่อยอดในตลาดใหม่ๆเพื่อสร้างการเติบโตทางธุรกิจได้แบบก้าวกระโดด